สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามิน มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลายๆประเด็นก็ได้คลี่คลายลงไปบ้างแล้วสำหรับเรื่องราวความรักของแน็กชาลีและจีกามิน ที่ได้ออกมาประกาศแยกทางกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นต่างก็ผิดหวังและเสียใจกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น แต่ทุกคนก็ยอมรับและเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ และสำหรับวันนี้เราจะพากันไปเปิดค่าตัวของกามินในการขึ้นไลฟ์ในแต่ละครั้งว่าได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ซึ่งคุณมดดำคชาภาก็ได้เคยกล่าวในรายการแฉไว้ว่า รู้ว่าเมื่อก่อนจะใช้กามินไลฟ์ทีหนึ่งจะต้องใช้เงินหนึ่งล้านบาท โดยมดดำได้บอกว่าไลฟ์คู่กันจะต้องใช้เงินถึงหนึ่งล้านบาท ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ต้องยอมรับว่าตั้งแต่แน็กมีกามินก็มีคนดูขึ้นเยอะ อย่าทวงบุญคุณกันเลย ต่างคนต่างได้ ชาลีคิดถูกแล้วที่เลิก เพราะว่าความรักกับธุรกิจมันไปกันไม่ได้ เพราะเติมเท่าไหร่มันก็ไม่พอ หาความจริงใจยาก ผู้จ้างผ่อนจ่าย แต่กามินกำลังจะหมดสัญญา ชาลีเลยต้องสำรองจ่าย จะได้ตรงตามสัญญา ผมเคยทำอยู่กลุ่มแบรนด์สินค้าต่างๆ เวลาจ่ายเงินจะแบ่งเป็นงวดๆ ระยะกี่เดือนต่อหนึ่งงวด แต่ครั้งนี้แน็กน่าจะสำรองจ่ายทั้งหมดไปแล้ว จึงทำให้สภาพการเงินมีปัญหา เรียกได้ว่านี่ก็เป็นเพียงข้อมูลเพียงบางส่วน และความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ถึงอย่างไรก็ไม่ดราม่ากันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ